สวัสดีครับ ผมเอกชัยเสียงดี Rainbow Director Freedom Team เชียงใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายทองเสียงดี ตำแหน่ง Rainbow Director ค่ะ ผู้เปิดโอกาสให้เราทั้งสอง คืออาจารย์อริทัศน์เรืองกิจโชติค่ะ ตำแหน่ง Double Super Rainbow ค่ะ เริ่มต้นจากการทำธุรกิจของเราทั้งสอง คือเรามีความฝัน ฝันยิ่งใหญ่ ฝันที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ณ วันหนึ่งเราได้เจอกับบริษัท New Life เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยตัดสินใจมาศึกษาดูข้อมูลของบริษัท New Life แล้วก็นำพาตัวเองเข้าสู่ระบบที่บริษัทเขามีไว้ วันนี้เราสามารถพิสูจน์ให้ทุกท่านได้เห็นว่าความฝันของเราได้เป็นจริง จากการทำธุรกิจ New Life ไม่ว่าจะเป็นการพิชิตตำแหน่งท่องเที่ยว การมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา และก็สิ่งที่เราได้รับก็คือสามารถพิชิตความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราทั้งสองคนได้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ดิฉันเชื่อว่าสำเร็จแน่นอนค่ะ
เพียงเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนครับ พบกันที่ตำแหน่ง Double Super Rainbow ครับผม